โอเคทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว map ที่สนุกแล้วก็เล่นง่ายที่สุดเลย ก็คือ map ดึงดาบนั่นเองแต่ว่าตรงนี้แต่เราจะดึงได้ก็ต่อเมื่อเรามีพละกำลัง ถ้าเราไม่มีพละกำลังเห็นไหมมันก็ดึงไม่ได้มันจะแพ้ทันทีเลย แต่เกมเนี่ยมันได้ง่ายตรงที่ว่ามันมี auto ให้เนี่ยทุกคนดูมันมี auto training จุ๊บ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 พอเราต่อยไปถึงเนี่ยมันก็ auto ให้แล้วก็เราสามารถไปดึงดาบ ไปเลือกไปดึงดาบ auto ได้เหมือนกัน ดู พอเราดึงได้เนี่ยเราก็จะดาบนี้มาใช้ ถ้าเราดึงดาบอันไหนได้นะ เราก็ได้ถ้วยไว้สำหรับถ้าเราไม่อยาก auto เราก็ดึงเองพอเราดึงดาบมาได้เราก็จะได้ดาบแบบนี้เลยเห็นไหมตอนนี้เราไปถึงด่าน2แล้ว เราก็จะใส่เคียวไปเลยส่วนนี้ก็ทำให้เราคลิกคูณได้ก็ใส่ไปเลยอันที่สูงสุดของด่านไข่ด่านแรกก็ ราคาตันอยู่ที่700อันนี้ก็ต้องเข้ากลุ่มกับถูกร้ายก่อนเอ้ยเข้ากลุ่มกับถูกใจก่อนก็จะได้ของฟรีอันนี้ไปด่านต่อไปต้องใช้ตังค์ไอ้แต้มวินตรงเนี้ย15,000เนี่ยไปด่านต่อไปได้แต่ถ้าเราสู้กับบอสตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ของด้วยเดี๋ยวก็เก็บก่อน แล้วเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น อันด่านอื่นก่อน อันนี้มันของด่านแรกนี่หว่ามันก็เลยเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเราสู้กับบอสตรงนี้ใช่ไหมทุกคนดูโหเขาบอกว่าต้องมีกำลังประมาณ1 ล้านถึงจะสู้บอสตรงนี้ไหว แล้วก็ต้องใส่สัตว์เลี้ยงที่เรามีก่อน ฟาร์มให้มันถึง1 ล้าน ถึงไหมเนี่ยโอเคเกินแล้วสัตว์เลี้ยงมันทำให้เราโหดง่าย เราสู้มันเนี่ยจะได้จิ๊กซอว์ เป่ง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  แข่งกันตีดาบเห็นไหมแล้วก็จะเอาจิ๊กซอว์เนี่ยมารวมเป็นสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็มีออร่าด้วย ไว้ลองดู คืออะไรซากุระออร่า ดูดิ โอ้ได้อะไรมาไม่รู้ นี่ไงออร่าทุกคนโว้บวกแต้มคลิกด้วยผมไม่เป็นออร่าที่ตัวละครเรานั่นเองโอเคเราไปด่านต่อไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นด่านที่เราเล่นอยู่นั่นเอง เพราะว่าด่านแรกเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็เลยเนี่ยมาเล่นถ่ายด่านนี้เลยโอเคมาเดี๋ยวเราจะเอาสายสุดท้ายเลย เราจะคลิกคูณเยอะแล้ว auto ไปเลยแบบนี้มันเล่นง่ายตรงนี้แหละ auto ไปเลยทุกคนดูเห็นไหม อ่ะพอเราพลังถึงแล้วก็มาดูว่ามันต้องการเนี่ยมันจะเขียนบอกเลยว่าถ้าเราจะดึงดาบนี้เอ้ยดึงอันเนี้ยต้องใช้เท่าไหร่นี่ใช้ 6B อันนี้เรา 2B ยังดึงไม่ได้อันนี้ก็ยังดึงไม่ได้นะนี่มันต้องใช้ 80B เราก็ต้องฟาร์มไปก่อน แต่ถ้าเราจะรีบไปด่านต่อไปก็ต้องใช้ตังค์ประมาณ20 ล้านอยู่ไปได้ แล้วก็ไม่พอนะมีของให้รับด้วยนี่ เราก็สามารถรับตรงนี้ได้เลยรับกล้ามได้เลยแล้วก็รับ โบคูได้เลยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่บวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรายิ่ง on ครบใช่ไหม on ครบเนี่ยจะได้ OP เนี่ยไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงที่เขาแจกกันดีกว่าเคยเจ้าตัวนี้ เห็นไหมอันนี้จะคูณ50เลยถ้าได้นี่มาโต้เกมคือแบบฟาร์มสบายเลยแต่ถ้ามาถึงด่านนี้แล้วมันก็จะสุ่มได้ตัวนี้ไอตัวนี้เลยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็เนี่ย232เลยดีกว่าตัวที่เขาแจกอีก แล้วจะไป ดูนี่ไง ไข่ของเมืองนี้2 ล้าน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปสู้แล้ว จะเอาโต้สู้เลย เราขี้เกียจกด ถ้าเราสู้วันไหนชนะเราก็จะได้อันนั้นมาใช้ตอนนี้เราใช้เคียวอยู่ เราต้องเก็บตังค์ถึง20 ล้านเพื่อจะไปด่านต่อไป เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไงช่วยหรือเปล่าแล้วเก็บตังค์ก่อน20 ล้านแล้วกัน งานแงแมปนี้ได้ง่ายนะทุกคน โอ้ได้ตังค์เดียว4 ล้านเลยแป๊บเดียวก็ได้ละ มาเดี๋ยวสู้เองเลย สู้เองต้องคลิกเมาส์อ่ะเราขี้เกียจคลิก ไป20 ล้านแล้ว20 ล้านแล้วก็ไปด่านต่อไปแล้วไปดูที่ว่าด่านต่อไปใช้ตังค์เท่าไหร่ เอ้า เขาบอกว่ายังไม่ชนะอันสุดท้าย บอกนะเราต้องชนะสุดท้ายก่อนโอ้อดไปเลยทุกคน เราต้องชนะสุดท้ายก่อนจะไปได้นะโจทย์แล้วอันสุดท้ายมันต้อง80อ่ะเราต้องฝึกจนถึง80เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราฝึกก่อนแล้วกันได้นี่ฟรี รับเลย ไข่ดูนี่ได้ไข่อะไร ถ้าเราได้อุ้ย เราได้ไข่ legendary เดี๋ยวเราดูที่ว่าไข่ legendary มาบวกอะไร อันนี้เปล่า ลองใส่สูงสุดสิ จะบอกนะว่าขาย legendary คือขายอันนี้ ทำไมน้องบวกแค่150เอง แต่ขอดูที่เขาแจกเลย นี่ไง โอ้ไข่ได้ยานมาอันนี้เหรอยานเป็น legendary เหรอโจได้แสดงว่ามีมากกว่าค่า legendary นะมาดูที่ตู้ขายดิ ขอดูตู้ขายหน่อย โอ้อันนี้แบบ legendary คือยังไม่เก่งมากต้องแบบ อะไรเนี่ย mythic เหรอ mythic เหรอ แสดงว่าอันนี้ยังไม่เก่งมากยังอันตาน้อยอยู่งั้นเราต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงให้ได้ของดีๆดิ มา แล้วสัตว์เลี้ยงมันผสมกันได้ด้วยนะ ดูซิว่าได้เหมือนกันหรือยัง โอเคเราสามารถสะสมสัตว์เลี้ยงได้กดตรงนี้เลยครับกู นี่แล้วมันยังคราฟต่ออีกนะเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันเป็น เราสามารถคราฟเป็นชาร์จอีก ลองใส่ทั้งหมดซิ โอ้แรงกว่าที่เขาแจก200เอง โอเคดูไปดิ มาเราจะสุ่มต่อ เราจะทำเป็นแบบชายเลยดูดิว่าชายจะบวกเท่าไหร่ เพราะเรามีตังค์เยอะเพราะเราได้ตังค์เทีย4 ล้านเราสุ่มเทีย2 ล้านยังไงก็คุ้ม แล้วมันเล่นง่ายตรงที่มันมี auto ให้ทุกอย่างเลยคนดู โอเคตอนนี้ตังค์เหลือ5 ล้านแล้ว โอเคเหลือ3 ล้านแล้ว โอ้ยมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้สีอะไร นี่ไปฉมไม่ได้ นี่ก็ไปฉมไม่ได้ไปฉมน้องกระต่ายได้เหรอตัวได้ ผมได้กระต่ายมาเยอะเลยฉมกระต่ายแล้วกัน นี่ก็ไปฉมไม่ได้แล้ว โอเคมาดูกัน โอ้นี่ไงเราทำกระต่ายชายได้ โอเคตอนนี้กระต่ายชายเรา เฮ้ยอันนี้เหรอโอ้280เลยค่อนข้างที่จะสูง โอ้ถ้าเราทำเป็นชาย ว่ายังมันผสมเป็นขั้นวอร์อีกนะงั้นก็ต้องหาตั้งมาสุ่มโตว่าตัวนี้ยังไม่ได้ตัวนี้มาจากตัวอะไรไม่รู้ ตัวแรหรือเปล่าหรือมาจากตัวนี้อ๋อมาจากบันนี่มันคือตัวนี้ งั้นเราก็ต้องหาบันนี่เพิ่มโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองสู้อันสุดท้ายที่จะไหวเปล่า50โอ้มันแค่30เองอะโถ่เอ้ย มันหลอกเราคนดู โอ้ยสุดท้ายได้ตังค์20 ล้านเลยคนดู นี่ได้อาวุธใหม่มาด้วยทุกคนดูอาวุธใหม่เราเป็นไงโคตรเท่เลย โอ้โห ก็คือมันบอกว่าต้องใช้80ต้องใช้80ถึงสู้ได้พอเข้าไปดูจริงๆมันใช้30เองโอ้โหหลอกดาว จุ๊บไปจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคดึงดาบเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยถ้าดึงเอง มาดูซิว่าได้ออร่าอะไรบ้างแล้วยังสุ่มไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันสามารถสู้ตรงนี้ได้ด้วยนะนี่มันมี monster อยู่ข้างบน อันนี้ถ้าสู้มันต้องมี100 B โห50 B จะไหวหรือเปล่า ลองสู้ดิโอ้100 B ของแท้อันนี้ โอ้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวเลย โอ้โจฉายโอ้มันไม่มี auto ด้วยอันนี้ แพ้แล้วมัน100ว่าถ้าเราสู้มันชนะเราจะได้อะไรก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราลองเก็บพลังอีกหน่อยกับสู้บอส เฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้มีมังกรด้วยทุกคนดูมังกร โอ้ทุกคนมังกรหนักเลยมังกรหนึ่งคิว โอเคจบเลยแพ้แล้วเร็วมาก โอ้มีตัวให้สู้เต็มหมดเลย ไปเราต้องไปด่านต่อไปแล้ว เพราะว่าเราชนะอันนี้พอเราไปด่านต่อไปดูซิว่าต่อไปใช้ตังค์เท่าไหร่ เผลอๆจะได้สัตว์เลี้ยงที่ดีกว่าแต่เก่าด้วย โอ้โหมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ยใครมาฝึกดาบอยู่โอ้ขายที่นี่โคตรแพงเลยเอ้ยไม่แพงนี่หว่า อันนี้ 6M เองซื้อ 6M ดิ โอ้ไข่สีเขียวสวย โอ้เราต้องซื้อสัก3ใบ หรือว่าขายโลกนี้จะบวกเท่าไหร่ ขายโง่ๆ common โอเคแล้วได้น้อง common น้องเอเลี่ยน common มา3ตัว โอ้บวกตั้ง140เนี่ยขายโง่ๆเราผสมเลย ผสมแล้วออกมาโอ้200เลยอันนี้เท่าไหร่โอ้ยังสู้ไม่ได้เลยสงสัยต้องใช้ไข่130โอ้ไข่แรงมาแล้ว เราฝึกไปก่อน โอ้ยนิวคลิกมาใหม่แล้วบวก500เพราะถ้าเราเปลี่ยนโลกอะเราสามารถเปลี่ยน โลโก้คลิกได้โอเคเราไปเปลี่ยนโลโก้คลิกกันดีกว่า นี่พาไปดูโลโก้คลิก ตรงไหนเนี่ย อ้าว หาไม่เจอนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แน่เลย นี่ใช่ไหมนี่อัปเดตคลิกนี่ไง เขาบอกว่าเนี่ยเราสามารถใส่นี้ได้ของอันเก่าน่าจะเป็นบวกเท่าไหร่ อันเก่าของเราเอ้ย มันอยู่อีกโลกหนึ่งตอนนี้เราสามเนี่ยถ้าเมืองนี้เราสามารถใส่สีนี้ได้นะเห็นไหมแต่ตอนนี้มันมาถึงขั้นนี้แล้วคือเราต้องใช้กำลัง 500B ถึงปลด master ขั้นต่อไป 500B เดี๋ยวคนนะดูมันเยอะ 500B นี่พอเราเพิ่ง60 ล้านเอง 500B เลยเหรอ ให้ตายเถอะ โอ้อันนี้เราต่อไปต้องเป็นทีแล้วนะจะไปสู้ด่านต่อไป ขอดูอันนี้หน่อยดิโอ้ขั้นต่ำ 400B อันเก่าแค่80เอง มาทุกคนดูด่านน้ำแข็งโอ้โหบอสตัวเบ้อเร่อเลยเขาดู โอ้อันนี้10อันนี้1 QN แต่บอสตัวเบ้อเร่อเลย มาดูอันนี้ดิ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ 2.3 คือตอนนี้เราต้องหาตังก่อนแล้วมันใช้ตั้ง400 400ใช่เดี๋ยวเราไปดูดิลองไปดึงดาบดูดิ ใช้400เลยเหรอลอง auto ไปดูดินี่โอ้280โอ้แพ้เลยยังพันจะทำอะไรแพ้แล้วทุกคนดูใหม่นะ โอเคแพ้เลยทุกคนสู้ไม่ไหวงั้นเราต้องกลับไปโลกเก่าก่อน ก่อนที่เราจะมาโลกนี้ต้องมีตังค์ด้วยนะเนี่ยต้องเตรียมตังค์ไว้130 ล้านเพื่อมาสุ่มไข่ ไปโหที่ตะไข่สุดท้าย 10B เลย เราต้องหาตังค์130 ล้านก่อนเรากลับบ้านก่อน คุณไม่ใช้ตังค์เยอะเกินไป รับไม่ได้ เทมา เราไปเอาพลังจากโลกนู้นมาได้แล้วเราจะมาดึงอันนี้ มาเราจะเข้าไปดึงดาบนี้ต่อว่าดึงดาบอันเนี้ยมันได้นี่ดู ปึ๊บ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 ชนะเลยเห็นไหมมันได้ตังค์20 ล้านแล้วก็ต้องหาตังค์จากตรงนี้เพื่อไปสุ่มขายโลกนู้นมันทำให้เราตึงขึ้นเราหาตรงนี้สัก130 ล้านก่อนแล้วเราไปสู้ใหม่ เพราะเราชนะตรงนี้เราได้จิ๊กซอว์ด้วยไง หาตังค์แป๊บนึงนะก็ดูว่าจะได้นี่มาเอ้ามันเปลี่ยนใหม่เฉยเลย พอไปโลกอื่นมันเปลี่ยนใหม่เฉยเลย เราดูดิมันได้ตัวอะไรมา มันเป็นก้อนน้ำแข็งอ่ะ คือตัวอะไรวะนี่ไงโอ้คุณดู600เลย เกินไป600เลยโหดกว่านี้อีก ไอ้ก้อนเนี้ยจะมามันบวกเยอะจังเลย อันนี้เปลี่ยนไหมนี่ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนแค่บางอัน rebirth ได้ด้วยนะ rebirth ใช้110นะเราจะได้พลังเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะได้อะไรทุกอย่างเพิ่มขึ้นเราก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะใครรู้ก็เม้นบอกกันด้วย โอเคพอแล้วเราจะไปเอาไข่โลกนู้นมาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราสู้กับบอสได้แล้วนี่หว่า มาแล้วทุกคนเราจะมาดูดิว่าไข่โลกนี้จะโหดสักแค่ไหนกันเชียว โอ้ยไข่โคตรเท่เลยขนาดเป็นไข่ common นั้นเนี่ยแต่ลองใส่ดูดิ โอ้230เลยไม่ได้ต่างกันเลยครับโอเคตอนนี้ เราใส่ตัวนี้600โอ้ยนี่ชายเอาอันนี้สูงสุด600โอเคทุกคนเดี๋ยวลองเทนดิ มาโหเติงแล้วเติงแล้ว ตอนนี้เราจะสายได้ยังไม่ถึง B เลย โอเค สงสัยแล้วต้องไปสู้กับมอนโลกนู้นก่อน โอเคเรากลับไปสู้โลกนู้นต่อ มาดูกันทุกคนว่าเราจะไหวหรือเปล่า เราจะไปสู้กับบอสตัวนี้ก่อนบอสตอนแรกมันบอกว่าใช้เท่าไหร่นะ100ใช่ปะนี่ไง ไปมาเจอแน่บอส ไปมาเดี๋ยวเราต้องคลิกสู้กับมัน เป้งเป้งเป้งยังสู้ง่ายเลยพอเราพลังเยอะกว่ามัน เดี๋ยวโหบอสแจก29 ล้านเลยคนดูแจกโคตรเยอะเลย แจกเยอะกว่าตรงมาอีก โอ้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  โอ้ได้ของ epic อะไรด้วยเนี่ย ได้จิ๊กซอว์ด้วย โอ้ยสุดยอดไปเลย หลังจากที่ชนะบอสแล้วเราก็มา rebirth ได้ เป็นพอ rebirth เนี่ยข้อเสียของมันคือกล้ามเราจะหาย หมดเลยมันต้องฝึกใหม่ แล้วฝึกหมาขึ้นอย่างช้าเลย ถ้า rebirth ขั้นต่อไปใช้160 ล้าน แล้วเหมือนเราจะได้แต้มเยอะขึ้นหรือไม่รู้หรือเปล่า นี่เราต้องฝึกมาหมดเลยคนดูเห็นไหมเมื่อกี้เราต้องฝึกอีกเยอะเลย เราจะกลับไปด่านเก่าได้โจเลยก็คือ ถ้าเราอยากสู้กับบอสไหวต้องไปโลกอื่นก่อน ก็ต้องฟาร์มตังก่อนฟาร์มตังเพื่อมาซื้อไข่ แล้วไข่ใบหนึ่งก็แพงแพง เอาจริงนะถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะแนะนำเลยเราเปิด auto ค้างไว้เลยแล้วก็ฟาร์มให้มันถึงสัก1,900อย่างเงี้ย รับรองผ่านทุกด่านแน่นอน เพราะว่าด่านต่อไปที่เราต้องเล่นเนี่ย เห็นไหมไอ้ขวานเนี่ยมันใช้400เนี่ย400ปีเลย ลองดู400ปีนี่เป็น2ที10ที200ทีโอ้โห ด่านสุดท้ายเนี่ย20คิวโอ้โหแล้ว มันยังมีโลกต่อไปไหมเนี่ยหรือมีแค่นี้ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ นี่ไงโลกต่อไปโอ้โห2ทีที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ คือมันยังไปต่อได้อีกอะคนดู นะ ถ้าใครสนใจเล่นแบบนี้ก็ ลองมาเล่นดูแล้วกันมั้งโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีนับ